สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ ThaielectricToy.com นะครับ ในคลิปนี้ผมขอนำเสนอของเล่นบังคับวิทยุอีกชนิดหนึ่ง เป็นรถเจาะดินบังคับวิทยุนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้คุณดูทีละจุดว่ามันมี option อะไรบ้างนะครับ เอาเริ่มจากรีวิวนอกกล่องกันแล้วกัน ตรงนี้ จะเขียนไว้ด้วยว่า 16 Channel หมายความว่าทิศทางการบังคับของมันเนี่ย ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าตัวนี้บังคับแยกได้ทุกชิ้นส่วนนะครับอ่ะเอาทีละจุด ตรงนี้จะเขียนไว้เลยว่า Super Die Cast ถ้าคนทั่วไปเห็นเนี่ยคุณต้องคิดว่า โอ้โห รถคันนี้มันจะต้องเป็นเหล็กทั้งคันแน่นอน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ส่วนจะเป็นเหล็กตรงไหน เดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้คุณดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเขียนไปเลยว่า 2.4 GHz หมายความว่า สินค้าตัวนี้คุณจะซื้อไปกี่คันกี่คันเนี่ยสัญญาณมันจะไม่ชนกันนะครับ จะหมดปัญหาเรื่องตรงนี้ไปเลย ต่อไปเดี๋ยวผมจะแกะกล่องรีวิว ดูอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับว่ามีอะไรอย่างไรบ้างนะครับอ่ะครับ เมื่อเราแกะกล่องออกมาก็จะพบอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะครับ เริ่มที่ตัวรถของเราก่อนเลย ตัวรถของเรา วัสดุทุกอย่างจะเป็นพลาสติกนะครับ ยกเว้นชิ้นเดียว ชิ้นที่บอกว่าเป็นเหล็กคือบริเวณหัวเจาะนี่นะครับ ตัวหัวเจาะเป็นระบบกระแทกนะครับ ส่วนมันจะกระแทกแรงยังไง เดี๋ยวผมจะรีวิวตอนท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ผมไม่ทราบว่ามันสเกลเท่าไหร่ เพราะมันไม่มีบอก แต่ผมจะชดเชยโดยการผมจะวัดเป็นนิ้ว ให้คุณทราบว่ามันยาวเท่าไหร่ มันสูงเท่าไหร่นะครับ เริ่มจาก จุดที่มันอยู่นอกสุดไปจนถึงท้ายที่สุดแล้วกัน ความยาวของสินค้าตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 17 นิ้วนะครับ เอาความสูงกันบ้างไหม ความสูงเอาจากจุดที่ต่ำที่สุด จุดที่สูงที่สุดบริเวณตรงนี้นะครับ ความสูงของมันอยู่ที่ประมาณ 11 นิ้วนะครับ บริเวณแทร็กของมันหรือล้อเนี่ยนะ มันไม่ใช่เหล็ก มันจะเป็นยาง นะครับ ต่อมามันจะเป็นอะไรไม่ได้เลยก็คือรีโมทของเรานั่นเอง อย่างที่ผมบอกไปรีโมทตัวนี้คลื่นความถี่ของมันอยู่ที่ 2.4 GHz คุณไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมมันไม่มีเสานะครับ ด้วยคลื่นความถี่ตัวนี้มันจะไม่มีเสารีโมทมาให้นะครับ ที่คุณเห็นปุ่มมันเยอะๆเนี่ยไม่มีปุ่มไหนเป็นปุ่มหลอกนะครับ สามารถกดได้จริงทุกปุ่ม เดี๋ยวลองมาพลิกกล่องดูด้านหลังมันบ้างนะครับ เมื่อเราพลิกกล่องมันออกมาเนี่ยนะ มันก็จะพบ นี่เลยแบตเตอรี่ อันเนี้ยใส่ในตัวรถนะครับ ตัวนี้ จะไม่มีหม้อแปลงให้แต่มันจะมีสายชาร์จแบบ USB มาให้ คุณจะไปใช้กับ ที่ชาร์จมือถือของคุณ หรือจะใช้กับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ต่างๆทั่วไปได้นะครับ วิธีดูว่าจะเต็มหรือไม่เต็มสำหรับการชาร์จไฟนะครับ เวลาเราชาร์จไปเนี่ย มันจะมีไฟสีแดงกระพริบที่หัวชาร์จตรงนี้ เมื่อไหร่ที่มันหยุดกระพริบหมายความว่า แบตเตอรี่ตัวนั้นเต็มนะครับสำหรับ ตัว น้ำหนักของสินค้าตัวนี้ผมได้ลองชั่งดูแล้ว โดยที่ไม่รวมแบตเตอรี่นะจะอยู่ที่ประมาณ2กิโลกรัมนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาแบตใส่ ในตัวรถแล้วก็เดี๋ยวผมจะหาถ่านมาใส่ในตัวรีโมทเพื่อมารีวิวให้คุณดูว่ามันมีการทำงานอะไรยังไงบ้างนะครับมาผมก็ได้เอาแบตเตอรี่ใส่ที่ตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้ผมบอกไว้เลยว่ามันสามารถบังคับได้เหมือนรถของจริงเลย เพราะว่ามันเลือกที่จะบังคับแค่เฉพาะตัวบูมเลือกบังคับแค่เฉพาะตัว stick หรือจะเลือกบังคับแค่เฉพาะตัวหัวเจาะก็ได้นะครับคือแยกออกจากกันอิสระ เดี๋ยวผมจะค่อยๆสาธิตทีละอย่างละกันเริ่มจากที่ตัวบูมก่อนเลย ก่อนอื่น สตาร์ทเครื่องยนต์ก่อน ครับผมเมื่อเรากดสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยจะมีเสียง เครื่องยนต์และจะมีไฟกระพริบอยู่ที่ห้องบริเวณควบคุมนะครับ ทีนี้มันสามารถเลือกเปิดหรือเลือกปิดมันก็ได้เดี๋ยวผมจะ เปิดแล้วลองบังคับตัวบูมไปด้วยแล้วกัน ครับผม ปิดเสียงดีกว่า เมื่อมันเกิน limit ของมันเนี่ยมันจะดังแกรกหมายความว่าเฟืองมันลั่นนะครับคุณอย่าพยายามไปฝืนมันนะครับผม อ่ะครับผมต่อมาเป็นตัว stick นะครับอ่ะเดี๋ยวจะ บังคับเฉพาะ stick นะครับ เห็นไหมครับถ้ามัน ไปต่อไม่ได้มันก็จะเฟืองมันก็จะลั่นนะครับ ต่อมาผมจะบังคับเฉพาะตัว หัวเจาะของเรานะครับขอยกบูมขึ้นนิดนึงเอา นี่นะครับผม เห็นไหมครับ คือเลือกบังคับได้อิสระเลย นะครับผมต่อมาคือพระเอกของเราคือตัวหัวเจาะ คือทีนี้ผมไม่มีเวลาที่จะไปเจาะดินให้คุณดูผมขอเจาะเนี่ยอันนี้คือพื้นกระเบื้องนะครับคุณฟังเสียงแล้วคุณพิเคราะห์เอาเองว่ามันแรงขนาดไหนนะครับขออนุญาตถอยหลังไปนิดนึง พอนะครับผมเมื่อกี้ผมได้ลองบังคับ ตัวเอวของมันด้วยนะครับผมข้ามไปนิดนึงขอโทษทีแล้วกัน กลับมาที่ตัวเอวนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะบังคับให้คุณดูว่ามันสามารถหมุนไปได้ระดับไหนนะครับ เห็นไหมครับผมก็ค่อนข้างหมุนได้ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนกลับมานะครับ ลองให้มันสุดอีกฝั่งหนึ่งเลยแล้วกัน สุดแล้วนะครับผม เหลืออะไรอีกแล้วเนี่ย การบังคับแขนไปแล้วหัวเจาะไปแล้วเอวไปแล้วเหลือการวิ่งเดี๋ยวผมจะวิ่งคร่าวๆให้คุณดูแค่เฉพาะในฉากนี้เท่านั้นนะครับผม วิ่งไปแล้วทีนี้มันจะเหลืออยู่ฟังก์ชันหนึ่งซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ผมไม่ค่อยแนะนำให้กดเท่าไหร่นะครับมันมีโหมด demo หมายความว่าถ้าคุณขี้เกียจเล่นนะถ้าคุณกดไปที่ ปุ่มเนี้ยสัมผัสเบาๆ1ครั้ง รถจะทำงานอัตโนมัติทันทีมันจะวิ่งไปเรื่อยตามโปรแกรมของมันนะครับทีนี้ผมจะลองกดให้คุณดูแล้วผมจะกด stop วิธี stop มันคือแตะปุ่มไหนปุ่มหนึ่งเท่านั้นมันจะหลุดจากโหมด demo นะครับลองกดดูนะครับ เห็นไหมครับผมมันจะไปเลย ก็โอเคนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้ผมคิดว่าผมรีวิวได้ ครบถ้วนพอสมควรแล้ว ข้อแนะนำของผมนะคือตัวเนี้ยราคาไม่ถึง 2,000 บาทแล้ว หัวเจาะเนี่ยคุณก็เห็นแล้วคุณก็ได้ยินแล้วว่า มันค่อนข้างเจาะได้แรงมากเลยนะครับพื้นเนี่ยสะเทือนเลยนี่ มีเป็นรอยด้วยนิดหน่อยนะครับผมสำหรับสินค้าตัวนี้สามารถหาซื้อได้ที่ www.thaielectrictoy.com ที่เดียวเท่านั้นนะครับขออะไรอย่างหนึ่งคุณกด Subscribe ผมบ้าง Channel ผมมีคนน้อยมากๆเลยโคตรเหงาเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ